สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พามาดูต้นตะโกนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นไม้สารพัดประโยชน์อีกต้นหนึ่งนะครับ ที่เริ่มจะหายากในธรรมชาติ ต้นตะโกนะครับ ก็ถือว่าเป็นไม้เนื้อแข็ง แล้วก็เอามาใช้ในการก่อสร้างได้ดีมากเลยนะครับ นี่คือลักษณะของต้นตะโกนะครับ ที่เป็นต้นโตเต็มวัย ต้นนี้ก็อายุประมาณกับ 30-40 ปีแล้วครับ เป็นต้นดั้งเดิมนะครับต้นใหญ่มากเลยนะครับ แล้วก็ต้นตรงสวยดีนะครับ ก็สามารถเลื่อยเอามาทำในการก่อสร้างได้ หรือเอาไปใช้ในทำอุปกรณ์การเกษตรได้นะครับ พวกทำคันไถด้ามจอบด้ามเสียมพวกนี้นะถือว่าดีมากเลยครับ ถือว่าเป็นไม้ที่มีความแข็งนะครับ นอกจาก ประโยชน์ของ ตะโกครับ นอกจากจะเป็นไม้หน้าแข็งแล้วนะครับ ที่สำคัญก็คือยังเป็นไม้ที่สามารถนิยมเอาไปทำเป็นไม้ดัดนะครับ เป็นไม้ประดับได้นะครับ ส่วนผลของตะโกนะครับ นี่นะครับนี่คือผลของตะโก ดูตะโกตอนนี้ก็สุกเต็มที่เลยนะครับ ผลของมันเนี่ยก็ถือว่า สามารถเอามากินเป็นอาหารได้นะครับ ผลดิบก็เอามาตำได้นะครับ ผลสุกก็เอามากินได้นะครับ เม็ดมันก็กินได้ ครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือสามารถเอาไปย้อมครับย้อมผ้าได้นะครับ มันจะออกสีดำครับย้อมผ้า หรือที่นิยมคือย้อมแหนะครับ จะได้สีดำที่สวยมากเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ตะโกก็กำลังออกลูกนะครับ ลูกสวยมากเลยนะครับ ซึ่งผมก็เห็นว่า ต้นตะโกนะครับ เวลาที่มันออกลูกนะครับ เวลาที่มันออกลูก ลูกมันจะออกสีส้มๆนะครับเหลืองๆส้มๆ ตัดกับใบสีน้ำเงินเข้ม ต้นสีดำ ลูกมันจะสวยมากเลยนะครับ ก็เลยอยากพาคนมาชมนะครับหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับว่าต้นตะโกเนี่ยมันมีลูกเป็นยังไงนะครับ อาจจะเห็นเฉพาะ ไม้ดัดนะครับ พวกตะโกดัดต่างๆ ที่เราจะเจอตามร้านขายต้นไม้นะครับ แต่ช่วงที่มันเป็นลูกนะครับ ก็อาจจะมีหลายคนที่ไม่เคยเจอนะครับว่ามันเป็นลูกยังไง ก็เลยพาคนมาดูครับ ตอนนี้ผลกำลังสุกเต็มต้นเลยนะครับ ถือว่าลูกมันเนี่ยสวยมากเลยนะครับ ดังนั้นตะโกนี่ก็ถือว่าเป็นไม้อีกชนิดนึงนะครับ ที่ ควรจะปลูกไว้ ในสวนของเรานะครับ คือ ระยะยาวเราก็สามารถเอาไม้มาใช้ประโยชน์ได้นะครับ หรือเราสามารถที่จะขุดล้อมเอามาทำเป็นไม้ดัดได้ นะครับ และข้อที่สำคัญก็คือ เวลาที่มันออกลูกแบบนี้ใช่ไหมครับเนี่ย มันจะสวยมากเลยนะครับ ถ้าเราเอามาถ่ายรูปเอามาจัดสวนประดับสวนนะครับ ถ้าเราไม่ ตัดแต่งกิ่งมันให้เป็นไม้ดัด เราก็ปล่อยให้มันเป็นร่มแบบนี้ก็ได้นะครับ ถือว่าเป็นไม้ที่ ใบเยอะนะครับร่มเงาดีมากเลยนะครับ แล้วข้อสำคัญคือเวลาที่มันออกผลแบบนี้นะครับ มันจะดูสวยมากเลยนะครับ ผลสีส้มตัดกับต้นไม้ ตัดกับใบไม้สีน้ำเงินเข้ม ตัดกับลำต้นสีดำครับ ผลมันก็จะได้เด่นขึ้นมา มองมาแต่ไกลถือว่าสวยมากเลยนะครับ ดังนั้น ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของต้นตะโกนะครับ นี่ก็เลยพาทุกคนมาชมเผื่อหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นว่า ตะโกนเป็นยังไง ก็พาทุกคนมาดูเลยนะครับ ตอนนี้เริ่มหายากแล้วนะครับ ตามธรรมชาติก็ไม่ค่อยเห็นแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะเอาไป ล้อมขุดล้อมไปเป็นไม้ประดับนะครับ ต้นหนึ่งก็หลายพันนะครับ 5,000 ถึง 10,000 บาทแล้วแต่ขนาดนะครับ ถ้าต้นใหญ่นี่ก็เป็นหมื่นเลยนะครับ อันนี้คือลูกตะโกนะครับนี่ ข้างในจะเป็นเม็ดนะครับเนี่ยเราสามารถเอาเม็ดมันมากินได้นะครับ นี่เม็ดตะโกนะครับนี่อันนี้คือเม็ดมันแล้วก็สามารถกินได้นะครับ ก็อร่อยดีนะครับ นะครับ เม็ดแบบนี้นะครับนี่เรากินได้ส่วนผลสุกที่เป็นเนื้อมันนะครับ ก็สามารถเอาไปย้อมผ้าได้นะครับย้อมแหพวกนี้ ผลสุกมันจะติดดีกว่าผลดิบนะครับถ้าเราใช้ผลสุกมันจะติดดีกว่าเห็นไหมครับนี่ อันนี้ก็ต้นตะโกไหมครับต้นใหญ่มากเลยนี่ พาคนมาดูนะครับนี่อันนี้คือต้น หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยเห็นต้นใหญ่นะเห็นแต่เป็นไม้ดัดต้นเล็ก ถ้าเราดูเห็นไหมครับถ้ามันเตะใหญ่เต็มที่เนี่ย ก็ถือว่าเป็นต้นที่สวยเอามา เลื่อยเป็นไม้แผ่นแล้วก็เป็นไม้ที่ลายสวยด้วยนะครับเนี่ย ซึ่งต้นตะโกนะครับมันก็จะเกิดได้ ในทุกพื้นที่เลยครับพื้นที่แห้งแล้งก็เกิดได้ ในทุ่งนาก็เกิดได้นะเพราะฉะนั้นตะโกก็เป็นไม้ที่ปลูกง่ายทนแล้ง แล้วก็มี ประโยชน์มากมายนะครับก็เลยอยากพาทุกคนมาชมนะครับเผื่อหลายคนสนใจก็สามารถเอาไปปลูกไว้ในสวนป่าของเราได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ขุดล้อมได้นะครับ อันที่2คือเป็นร่มเงาที่ดีมากอันที่3ก็คือผลมันกินได้ แล้วก็เป็นอาหารของนกได้ด้วยนะครับ ส่วนต้นนี้ก็เป็นอยู่กลางทุ่งนาครับ สวยมากเลยนะครับ กับทุ่งนาสีเขียวนะครับ วันนี้ก็เลยพาทุกคนมาชมเพียงนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนรักสวนป่าก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องของเราสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ